ดินไทยไม่สิ้นคนดี เพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดี เท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด
ช่วงที่สองครับกับรายการวันนี้ประเทศไทยจัดโดยองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมนะครับในช่วงนี้เราจะคุยกันกับท่านสวินพงษ์เก่านะครับ กรรมการบริหารสมาคมส่งเสริมความปลอดภัยและอนามัยในการทำงานประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์นะครับซึ่งวันนี้เราจะคุยกันต่อนะครับในเรื่องของบทบาทจอพในยุค New Normal ครับครับท่านสวินครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ขออนุญาตต่อเลยนะครับในช่วงท้ายผมได้ทิ้งไว้ในเรื่องของบทบาทในของจปนะครับว่าจะตรงนี้จะต้องมีข้อเสนอแนะอย่างไรให้กับคนที่ทำงานในองค์กรนั้นอย่างไรบ้างครับท่านฮะ
ครับ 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 เอ่อ จปนะครับ ที่ทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยสุขอนามัยของพนักงานในสถานประกอบกิจการนั้นเนี่ยถือว่ามีบทบาทที่สำคัญ
ครับ
เพราะว่าการทำงานภายใต้สภาวะของโควิดเนี่ยนะครับ โควิดเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงตัวหนึ่งทางด้านชีวภาพนะครับซึ่งมันมองไม่เห็น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองของการทำงานของจปเนี่ยนะครับ เอ่อ เขาจะมีหลักอยู่บันไดสามขั้น ขั้นแรกคือเขาต้องชี้บ่งอันตรายให้ชัดเจน
ครับ ครับ
ว่าอัน อันตรายที่เกิดจากโควิดนั้นเนี่ยมันสามารถจะ จะเข้ามาสู่ใน เอ่อ สถานประกอบการของเขาได้ช่องทางไหนบ้าง เราก็จะพบว่าโควิดเนี่ยมัน
ครับ
มันเป็นโรคติดต่อจากคนสู่คนนะครับ ด้วยการ
ครับ
อ่า ทาง ทางละอองน้ำลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยจปจะต้องทำการชี้บ่งช่องทาง นั้นท่านพิธีกรจะสังเกตนะวันนี้เวลาเราจะเข้าไปในสถานประกอบการบางแห่งเนี่ยเขาจะมีการกำหนดทางเข้านะให้ชัดเจนว่าสมัยก่อนอาจจะเข้าได้หลายทางปัจจุบันอาจจะต้องควบคุมทางเข้าให้
ครับ
ให้น้อยทางเพื่อจะให้คุมให้ ให้ ให้ชัดเจนขึ้นนะครับ
ครับ
อันที่สองเนี่ยหลังจากที่เขาชี้บ่งได้ชัดเขาต้องประเมินความเหมาะสมว่าเขาควรจะป้องกันด้วยวิธีการใด
ครับ
เพราะว่าการ
อืม
การป้องกันวิธีการที่ ถ้ามากเกินไปอาจจะสิ้นเปลือง ถ้าน้อยเกินไปอาจจะคุม
ครับ
อันตรายได้ไม่ ไม่ชัด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการลงทุนให้เหมาะสมกับความเสี่ยง เพราะฉะนั้นจปจะต้องทำการวิเคราะห์ประมาณอันตรายที่ ที่เราเรียกว่าประเมินความเสี่ยง จากนั้นนะครับทั้งหมดนี้จะถูกนำมาเป็นแผนงานควบคุมอันตรายใน
ครับ
ในภาวะปัจจุบัน New Normal นะครับดังนั้นเราจะ
ครับ
เราจะเห็นรูปแบบที่ ที่ คล้ายๆจะเหมือนกันตัวอย่างเช่นนะครับ ตำแหน่งงานบางตำแหน่งนั้นเป็นตำแหน่งงานที่ไม่ ไม่ ไม่จำเป็นต้องเข้าสำนักงานก็ใช้ work from home
ครับ
บางที่ก็ใช้ระบบบริหารจัดการคือในหนึ่ง ในหนึ่งแผนกมีสิบคนอาจจะห้าคน ห้าคนหยุดนะครับอีกห้าคนทำสับไปสับมาอันนี้ถือว่าเป็นหลักลดลดกลุ่มเสี่ยง
ครับ อืม ครับ
นะครับ สิ่งที่สำคัญมากก็คือในการในการปฏิบัติตามมาตรการของของรัฐบาลนะครับรัฐบาลเพราะว่าโควิดคงอยู่กับสถานการณ์อยู่อีกยาวนาน แต่สถานการณ์หยุดผลิตไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเขาหยุดผลิตเขาก็จะสูญเสียนะทางด้านประสิทธิภาพการทำงานเพราะฉะนั้นทำยังไงให้ให้ปัจจัยเสี่ยงในภาวะ New Normal เนี่ยทำให้การผลิตได้อย่างต่อเนื่องนะครับโดยหลักการควบคุมเนี่ยจปก็จะใช้วิชาความรู้ที่เขาเรียนมานะครับนะครับเขาควบคุมจะมีเทคนิคอยู่สามตัวคือใช้การควบคุมทางวิศวกรรม
ครับ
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 นะครับทางทางท่านพิธีกรอาจจะเห็นในบางที่พอพอเข้าไปใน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 สถานการณ์เขาเนี่ยเขาอาจจะมีลักษณะของเป็นประตูนะครับและมีการมีการมีการพ่นนะครับตัวสารฆ่าเชื้อนะครับนะฮะให้แต่ว่าเขาต้องมีการดูว่าสารที่ใช้มันอันตรายต่อผู้ต่อคนทางของเขาไหมเพราะนั่นนี้เป็นทางวิศวกรรมนะครับหรือเวลาเข้าไปในบางจุดนะครับเขาจะทำฉากกั้นตัวอย่างเช่นถ้าท่านไปติดต่อหน่วยงานราชการณวันนี้นะครับเดิมสมัยก่อนก็คือไปนั่งอยู่หน้าโต๊ะเขาแล้วก็คุยนะครับต่อหน้ากันตอนนี้ไม่ได้แล้วอันนี้เขาเรียกการควบคุมที่ทางผ่านนะครับทางผ่าน
ครับ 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 อืม ครับ
แต่ยังก็ตามนะครับนะครับ ยังต้องใช้การควบคุมที่ตัวบุคคลด้วยอันนี้ที่เราเห็นชัดเจนคือการใส่หน้ากากอนามัย
อืม ครับ
นะครับหน้ากากผ้า
อือฮึ
ตลอดเวลาที่มีการที่มีการ อยู่ใกล้กันในระยะประชิดที่นะครับเพื่อลดความเสี่ยงลงครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือหน้าที่จปในในยุคปัจจุบันที่จะต้องต่อสู้กับอันตรายที่ที่เรียกว่าปัจจัยทางชีวภาพก็คือเชื้อโรคครับ
ครับ อืม ครับ
ท่านท่านท่านสวินครับเรียนสอบถามนิดนึงในกรณีอย่างที่ฟังมาทั้งหมดอย่างเงี้ยเอ่อทางหน่วยงานของภาครัฐเนี่ยมีการเข้าไปตรวจในเรื่องของมาตรฐานหรือคุณภาพในการทำจปของแต่ละแต่ละหน่วยงานไหมครับ
อ่าครับเอ่อในการตรวจสอบนะครับสถานประกอบกิจการแต่ก่อนนั้นเป็นหน้าที่ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครับ
ครับ
ครับ
เขาจะมีนะครับพนักงานตรวจความปลอดภัยครับ
อืม อ๋อ
นะครับตรวจเข้าไปตรวจสอบตรวจตราอยู่เป็นระยะ อีกอีกช่องทางหนึ่งคือเขาจะเฝ้าระวังจากสถิติการประสบอันตรายและการเจ็บป่วยของลูกจ้าง อ่าเพราะลูกจ้างถ้าบาดเจ็บจากการทำงานหรือเจ็บป่วยจากการทำงานเนี่ยเขาจะต้องเขาจะเขาจะมาเบิกทางประกันสังคมใช่ไหมครับจากเงินทดแทนใช่ไหมครับ
ครับ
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 ตัวนั้นก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่กระทรวงแรงงานโดยกรมสวัสดิการผู้แรงจะใช้ข้อมูลนะครับในเชิงในเชิงข้อมูลของของการเบิกจ่ายแสดงว่าถ้ามีการเบิกจ่ายอันจากจากการเจ็บป่วยหรือบาดเจ็บเนี่ยแสดงว่าอาจจะมีความบกพร่องในการดูแลความปลอดภัยในทางการนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะเข้าไปตรวจสอบเช่นเดียวกันครับก็มีทั้งทั้ง
อืม
เชิงรับและเชิงรุกครับ
อืม
อืม
ครับ ท่านสวินฮะมีท่านผู้ชมฝากคำถามมาครับว่ามีข้อแนะนำไหมว่าสมมุติว่าบริษัทเขาเนี่ยเอ่อมีการมีลายผลิตที่จะต้องมีความจำเป็นจะต้องนั่งกันใกล้ๆเนี่ย
ครับ
ควรจะทำอย่างไรฮะเพื่อความปลอดภัยนอกจากใส่หน้ากากอนามัยแล้ว
ครับผมครับขอบคุณครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าในการทำงานในสถานประกอบการนั้นบางครั้งเนี่ยมันจะต้องมีการทำงานแบบแบบเป็นเป็นคู่บัดดี้นะครับซึ่งบางทีบางทีก็อาจจะ
ครับ
อาจจะไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงตรงนี้ได้การใส่เครื่องป้องกันคือหน้ากากอนามัยก็เป็นสิ่งที่ต้องทำต่อไปอยู่แล้วแต่ในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะทำวิธีการ ออกแบบในการในการ เช่นนั่งนั่งแทนที่นั่งไปชิดก็มีการนั่งเยื้อง
ครับ
นะเยื้องให้เกิดระยะห่างให้ให้ให้มากขึ้น
ครับ
หรืออาจจะใช้วิธีคือใช้ใช้วิธีการทำงานนะครับโดยโดยลดชั่วโมงการทำงานให้น้อยลงแต่ยังคงได้ตัวตัวงานที่คงที่
ครับ
ก็อาจจะเป็นที่การลดความเสี่ยงจากการที่จะต้องไปไปสัมผัสในการทำงานในพื้นที่อยู่อยู่อยู่ร่วมกันให้มันสั้นลงนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับอย่างก็ตามเนี่ย
ครับ
ในการทำก็คงจะต้องยึดหลักในการที่รัฐบาลกำหนดไว้นะครับใช้ระยะห่าง
อืม
นะครับใช้ระยะห่างนะครับใช้เรื่องของการหมั่นล้างมือนะครับแล้วก็ใส่หน้ากากตลอดเวลาครับนะครับอันนี้ก็คือเรียนท่านพิธีกรครับ
ครับ ครับ
และ
จริงๆสมมติรายการผลิตมันใกล้กันเนี่ยเราสามารถทำฉากกั้นเพื่อ safety คนที่ทำงานด้วยกันนี่ก็ถือว่า
ครับ ก็ก็เป็นวิธีการอันหนึ่งก็ถือว่าใช้ได้ครับเพราะว่าเพราะว่าโควิดนั้นจะจะติดกันผ่านละอองฝอยครับไอจามครับนะครับจริงๆแล้วถ้าสิ่งที่สิ่งที่มันสิ่งที่ทางทางคุณหมอแนะนำเสมอคือถ้าเราใส่หน้ากากป้องกันถ้าเราสมถ้าเราเป็นปัจจัยเสี่ยงอาจจะอาจจะไอจามมันก็จะไม่ฟุ้งกระจายไปในคนที่อยู่อยู่ใกล้เรา
ใช้ได้ใช่ไหมฮะ ครับ
นะครับนะครับเพราะฉะนั้น หน้ากากอนามัยเนี่ยจะจะป้องกันทั้งไม่ให้ละอองฝอยกระเด็นโดนร่างกายเราผ่านระบบหายใจและไม่ทำให้คนที่อาจจะเป็นติดเชื้อมาโดยไม่รู้ตัวปล่อยละอองฝอยไปถูกบุคคลอื่นก็เป็นทั้งสองทางเพราะฉะนั้นจุดที่สำคัญที่ที่เราย้ำเสมอคือต้องมีการเปลี่ยนหน้ากากอยู่เป็นประจำครับ
อืมครับ
นะครับเนื่องจากว่าถ้าใช้ซ้ำอาจจะมีในบางสถานการณ์อาจจะมีการไปปนเปื้อนบนบนบนตัวหน้ากากที่ไปสัมผัส เพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาทิ้งก็จะมีทางคุณหมอแนะนำวิธีการทิ้งหน้ากากอนามัยอย่างเหมาะสมอย่างถูกต้องครับแล้วก็มีการห้ามนำกลับมาใช้ นะครับ เรียกว่า reuse เนี่ยนะครับ เพราะว่าอาจจะได้รับอันตรายจากการติดเชื้อเป็นต้นครับ
ครับ
ครับถ้าที่ทราบมาปัจจุบันตอนนี้มีหน่วยงานของภาครัฐมีเรียกการอบมีการอบรมเรื่องโควิด สิบเก้า โดยตรงเลยใช่ไหมฮะท่าน
โอมีตอนนี้มีอบรมออนไลน์อย่างกว้างขวางครับนะครับในในในช่วง
หลักสูตรหนึ่งเดือน
ใช่ครับในในช่วงสถานการณ์โควิดตลอดตั้งแต่ช่วงระลอกแรกจนถึงระลอกที่สองนั้นเนี่ยผมเรียนเรียนท่านพิธีกรว่าการอบรมทางด้านทางด้านความปลอดภัยออนไลน์เนี่ยมีบทบาทมากขึ้น
ครับ ออนไลน์ ครับ
นะครับมีการมีการใช้การพูดคุยผ่านระบบซูมเพิ่มปริมาณมากขึ้นนะครับนะครับเพราะว่ายังไงก็ตามในช่วงในช่วงโควิดระบาดนั้นเนี่ยคงจะอยู่อีกยาวยาวนานไประยะหนึ่ง
ครับ
ครับ
การพัฒนาความรู้ของพนักงานหยุดยั้งไม่ได้ก็ใช้ช่องทางของสารสนเทศหรือใช้ระบบ ระบบทางด้าน เทคโนโลยีใหม่มาช่วยเยอะครับ
ครับ
อืม
ครับ
ครับ
ท่านมีอะไรจะเสริมไหมครับ
อันนี้ก็เรียน ครับอ่าก็เรียนเรียนเรียนท่านพิธีกรและท่านผู้ชมนะครับว่า
ครับ
โควิดนั้นเนี่ยในทางในทางอาชญากรรมความปลอดภัยนั้นเนี่ยถือว่าเป็น ถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงที่เรียกว่าปัจจัยเสี่ยงทางชีวภาพครับนะครับ เจ้าจปทุกคนเขาจะเขาจะทราบว่าเป็นเป็นอันตรายประเภท biological hazard
ครับ
คือ
นะครับซึ่งซึ่งเป็นทางด้านชีวภาพคือตระกูลเชื้อโรคทั้งหลายครับนะโควิดก็ถือว่าเป็นเชื้อโรคประเภทหนึ่ง
อืม
อือฮึ
จริงจริงๆแล้วเนี่ยในการทำงานของพนักงานบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะสัมผัสเชื้อโรคอื่นๆอีกมากมายนะที่มองไม่เห็นเพราะฉะนั้นตัวบุคคลที่เป็นจปเนี่ย
ครับ
ครับ
เขาเขาจะเรียนมาทางทางวิทยาศาสตร์สุขภาพ
อ๋อครับ
ดังนั้นเขาจะเน้นทางด้านสุขภาพแล้วก็ความปลอดภัยคือไม่ไม่เกิดการบาดเจ็บและการเจ็บป่วยอันเนื่องมาจากการทำงานเป็นตัวตั้งอยู่แล้ว
ครับ
นั้นกลไกของจป ที่กระทรวงแรงงานได้ได้ได้เป็นหน่วยงานหลักในการในการสนับสนุนส่งเสริมและมีกฎหมายรองรับเนี่ยจะช่วย
ครับ
ในการลดความเสี่ยงของโควิดในสถานการณ์ของผู้ประกอบการได้อย่างดีครับ
ครับเอ่อท่านสวินฮะช่วงท้ายครับนะครับขออนุญาตสั้นๆสัก สองสามนาทีจริงๆแล้วจปเนี่ยมันไม่ได้สัมพันธ์แค่
ครับผม
คนงานถูกไหมฮะแต่ความสัมพันธ์กับนายจ้างมันก็เป็นบทบาทที่สำคัญด้วยที่นายจ้างจะต้องฟังแล้วก็เชื่อมั่นการทำงานหรือการวิเคราะห์ของจปด้วยใช่ไหมครับท่าน
ครับ ใช่ครับท่านครับใช่ครับใช่ครับเอ่อเอ่อทางสมาคมส่งเสริมความปลอดภัยของเราเนี่ยมีการมีการขับเคลื่อนโครงการหนึ่งที่เรียกว่า Vision Zero
ครับ
นะครับถ้าแปลเป็นภาษาไทยตรงวิสัยทัศน์ แห่งความเป็นศูนย์ ก็คือเป็นการทำให้ผู้บริหารในสถานการณ์ทุกแห่งเนี่ยเกิดเกิดเกิดวิสัยทัศน์ของการป้องกัน นะครับก็คือทุกอย่างจะต้องไม่ไม่ไปเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ทาง การทำงานจะสำเร็จได้ต้องมีสามประสาน
ครับ
ประสานแรกก็คือระบบระบบความปลอดภัยที่ดีของสถานการณ์เขา
ครับ
นั้นอันที่สองคือการสนับสนุนจากฝ่ายบริหารก็คือนายจ้าง
ครับ
ครับ
และอันอันที่สามถือถือว่าสำคัญอย่างยิ่ง แล้วก็ไม่ยิ่งหย่อนกว่าสองอันแรกก็คือการให้ความร่วมมือในการในการปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับและวิธีปฏิบัตินะครับของพนักงานทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าสามประสานนี้สามารถที่จะขับเคลื่อนไปพร้อมกันได้ อันตรายที่เข้ามาจะกระทบกับผู้ทำงานในภาคการผลิตของประเทศเราทั้งหมดเนี่ยนะครับมันก็จะถูกควบคุมได้และจะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างอย่างอย่างยั่งยืน
ครับ
ครับ
ถือว่าเป็นบทเรียนหนึ่งที่จะพิสูจน์ว่า
ครับ
ภาคการผลิตของประเทศเรานะครับนะครับผู้ใช้แรงงานสามารถที่จะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ก็จะนำไปสู่การผลิตอย่างยั่งยืนต่อไปครับ
ครับ ฮะ
ครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์สวินพงษ์เก่ามากเลยนะครับที่ให้ความรู้ในวันนี้นะครับ
ครับขอบขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบคุณครับท่าน
ครับ
นะแล้วก็ท่านผู้ชมครับขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
และนี่คือบทบาทของหน้าที่จป ก่อนปิดเบรกผมขออนุญาตสั้นๆสักนิดหนึ่งอาจารย์โรจน์ที่วันนี้ผมนำเรื่องของจปมาคุยเพราะอะไรรู้ไหมครับ
ว่า ครับ
เพราะว่าผมได้รับข้อมูลมาจากน้องจปท่านหนึ่งเขาบอกว่า อันนี้คือสิ่งที่เขาภาคภูมิใจคือเขาทำงานอยู่โรงงานใหญ่อยู่โรงงานหนึ่ง
ครับ
แล้วโรงงานเขาเนี่ยมีแรงงานต่างชาติเยอะ
ครับ
นะครับเขาก็เลยกลัวเรื่องอัตราเสี่ยงพอเห็นข่าวออกไปแล้วเขาก็เลยเสนอผู้บริหารว่า
ครับ
โรงงานเราควรที่จะ ตรวจโรงงานตรวจแรงงานนะครับแล้วก็ทำการฆ่าเชื้อ
อืม
อาจารย์เชื่อไหมครับว่าผู้บริหาร
อนุมัติ
อนุมัติแถมมองวิชั่นว่าไม่ต้องรอภาครัฐฮะ
ครับ
ก็คือจ้างโรงพยาบาลเอกชนไปตรวจแรงงานของโรงงานตัวเองเลยครับ
ดำเนินการเลย ครับ
แล้วก็จะทำให้เกิด vision ในการทำงานอย่างน้อยผมก็เห็นน้ำใจของผู้บริหาร
น่าชื่นชม
กับการมีส่วนร่วมกับสังคมแล้วก็ป้องกันพนักงานของตัวเองฮะนะครับวันนี้เราถึงนำเรื่องของจปมาคุยกันในยุค
ใช่ ใช่
New Normal ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณสวินพงษ์เก่ามากนะครับท่านกรรมการบริหารสมาคมส่งเสริมความปลอดภัยและอนามัยในการทำงานประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ครับ
ครับ ครับ
พักเบรกช่วงหน้าเรามีเนื้อหาสาระดีๆมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเศรษฐกิจของประเทศไทยในยุค สองพันยี่สิบ พักเบรก
สองศูนย์สองหนึ่ง
อ่าพักเบรกครับพบกันช่วงหน้าครับ
<laughs> ครับผม ครับ
ดินไทยไม่สิ้นคนดีเพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดีเท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด